แตก
ฉาน
ใน
ไอ
เดีย
สวัสดีครับ นี่คือรายการลิงออกรังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ siam discovery นะฮะ อยากรู้ว่าเราจะมาทำอะไร เชิญติดตามชมได้เลยครับ ก็ครับบรรยากาศพิธีเปิดนะฮะ เราจะมาแอบดูกันนะฮะ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่นิทรรศการนะฮะแตกฉานในไอเดียนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่รุ่นพี่ปี 4 นะครับทำผลงานการวิจัยออกมาแล้วเนี่ยกำลังจะเป็นนักออกแบบในอนาคตไปทำงานในอนาคตนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าผลงานดีๆที่พี่ๆเขาทำกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอนุรัตน์คุบงค่ะ ปี 3 ค่ะ รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรนะคะ สัมภาษณ์บรรยากาศในงานนะคะ ว่าทุกคนรู้สึกยังไง แล้วก็สองคำนะคะ
แบบเวอร์
ยอด
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะขอสำหรับคนนี้นะคะ เป็นตากล้องนะคะ
ไหลย้อยครับ
ไม่ค่อยจะสื่อ
อร่อย
แตกนอก แตกในมันต้องมีแตกนอกด้วย
ดูค่ะดู
แฉะเลย
ไม่เบา
เราจะมาสัมภาษณ์พิธีกรนะคะ ขอสองคำค่ะพี่บอ
สวัสดีค่ะสำหรับสองคำต้องเป็นคำว่าเยี่ยมมากนั่นเองค่ะ
สวยอ่ะ
ครับและนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของงานแตกฉานในไอเดียนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับสาขาวิชาออกแบบกราฟิกและมัลติมีเดียนะครับงานมีตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาวYouTube หรือเล่น Facebook หรืออะไรที่ได้ข่าวนะครับ ก็เชิญชวนมางานนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพจริง ๆ นะครับครับข้างจริง ๆ นะครับ เชิญชวนมาด้วยครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมนะครับที่ siam discovery ชั้น 1 นะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะฮะเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมมากันให้ได้นะครับสวัสดีครับ
น้องปี 2ค่ะ เอาค่ะสองคำค่ะ
โอ้ยครับ แล้วอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาเตรียมกันมาไม่ใช่อย่างนี้
เตรียมมาคุย
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
ไหลย้อยในความคิดนะฮะ
พิธีกร MC น่ารักมากนะครับ ลองเราจะมาแอบดูกันนะฮะ นั้น
ให้เราเตรียม
อ่ะสมมุติสองสาม ดังกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่สองสาม แตกในแตกใน